สวัสดีครับ ครับกลับพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights และผมบีเซมนะครับพรุ่งนี้นะครับจะมีการอัปเดต Hidden Master คนที่สามนะครับก็คือโรโรคนนี้นั่นเองนะครับโดยที่ก่อนเราจะไปคุยเรื่องของโรโรนะครับที่เป็นส่วนของ Datamine ที่ขุดมาก่อนหน้านี้นะเราจะไปดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ โดยที่เริ่มแรกนะครับก็คือการอัปเดต Sneak Peek ของวันพรุ่งนี้นะครับจะไม่ค่อยมีอะไรนะคือมีการเพิ่มเติมในส่วนของการรวม Special Hero นะครับอันใหม่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นของที่เป็นกลุ่มพยัคฆ์เมคาหรือเปล่านะอันนี้ต้องดูอีกทีนะครับแล้วก็แพ็กเกจเติบโตของอลิสนะครับ ตัวนี้ที่ราคา หนึ่งพัน บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะไม่ได้สนใจนะครับ อีกอันหนึ่งที่มีการเตือนตั้งแต่เกือบหนึ่งวันที่แล้วนะครับก็คือ Step Up ของยอนฮีนะครับอันนี้มีการบอกก่อนนะครับที่จะมี teaser ของโลโลมานะครับ ตัวที่เป็นยอนฮี Step Up นะตอนนั้นพี่ก็ไปคุยกับในกิวเล่นๆนะครับว่าน่าจะมีอัศวินพิเศษคนใหม่มาเร็วๆนี้นะครับกลายเป็นมาเฉยเลยนะอีกสองชั่วโมงนะครับ teaser โผล่มาเฉยเลยนะครับ พี่กำลังจะทำคลิปเกี่ยวกับการคาดเดาตัวที่เป็นของโลโลนะครับเพราะว่าหนึ่งวันก่อนหน้านี้นะครับก็คือ วันที่สี่นะสี่หรือสาม สามนะครับสามนะ นี่นะครับจะมีการปล่อยที่เป็นภาพหลุดนะครับเกี่ยวกับโลโลขึ้นมานะครับแต่ตัวนี้เขาไม่ทราบว่าโลโลเป็นตัว R นะครับที่เขาใช้ตัว L นะครับโดยที่ภาพหลุดนะครับอันนี้น่าจะเป็นภาพในเกมเลยนะตัวในเกมหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นฮีโร่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าออกชื่อนี้เมื่อตอนปล่อยใช่หรือไม่นะครับแต่ว่าหน้าตาของโลโลในเกมน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าใครเก่งก็สามารถเอารูป ไปนั่งประกอบเองได้นะก็แล้วแต่นะครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ให้ดูทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับนะ นี่นะครับเป็นภาพหลุดทั้งหมดนะครับใน Star มีการปรับภาพนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนเป็นภาพอะไรนี้พี่ยังไม่ทราบนะครับเขาบอกว่าเป็นภาพไอคอนนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาไอคอนไปก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับ ถือว่าถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างนี้จริงก็ถือว่าน่ารักนะครับในการปรับไอคอนนะครับที่ที่เป็นส่วนของตอนเข้าเกมนะครับนะ ส่วนที่ปรับน่าจะเป็นส่วนนี้นะครับนี่นะครับที่เป็นหน้าหน้ารูปพวกนี้นะครับถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะ นี่นะครับพวกนี้นะอาจจะมีการปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ว่ากันไปอีกที่ นะครับ ถือว่าน่ารักเนาะแต่ละรูป <laughs> เรื่องก่อนนะครับอันนี้ต้องไปดูกันอีกทีนะว่าเป็นไอคอนอะไรนะครับอาจจะเป็นการปรับปรุงที่เป็น ยู ไอ ใหม่นะโหถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเป็นการปรับ ยู ไอ ใหม่ที่ทำได้น่าสนใจทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะส่วนใหญ่เป็นเรื่องของ skill นะครับ skill เนี่ยยังอยู่ในการคาดเดาอยู่เลย เพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น theme song นะครับ ถ้าใครได้สังเกตเพลงนะครับ ที่พี่ได้ run อยู่ระหว่าง background นะครับ หรือว่าอาจจะได้ยินไม่ชัดหรือยังไงนะครับ ตรงนี้พี่จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดตัวที่เป็น background music ตรงนี้ให้นะครับ เข้าใจว่าน่าจะอยู่ตรงหน้า load screen ตอนแรกนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นรูปของยอนฮีนะครับ แล้วก็จะมีเพลงนะครับประกอบนะ พี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นอันนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นส่วนของล็อบบี้นะครับ นี่นะเขาได้แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับเนาะใครที่อยากจะฟังนะครับ สามารถเปิดเข้าไปฟังเพลงกันเองได้นะครับนะ ถ้ากดตรง New Lobby BGM นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะครับ กดไปฟังตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยเกี่ยวกับนายโรโรคิดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของตำนานพื้นบ้านของอินโดนีเซียนนะครับ ก็คือชาวอินโดนีเซียนั่นแหละพูดแบบไทยๆนะครับ โดยมีคำถามนะครับ พี่โรโรเป็นตัวของเซิร์ฟ global เอเชียครับ เซิร์ฟเราเหมือนกันนะครับ ก็คือเอเชียและ global เป็นการอัปเดตพร้อมๆกันนะครับ และทฤษฎีที่พวกสหายตัวแสบจะเป็นเหล่าสัตว์เลี้ยงของพวก Hidden Master จะหายไปหรือเปล่าครับ ไม่หายนะครับ ตัวที่เป็นโรโรนะครับ เป็นตำนานพื้นบ้านของอินโดนีเซียนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามีสัตว์ที่เป็นของอินโดนีเซียหรือมาเลอยู่นะครับ ก็คือโปจงนะครับ โพคองโปจงนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ก็คือผีตัวที่เป็นผ้าสีขาวพันตัวนะครับ ตัวนี้นะ น่าจะคู่กับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โปจงนะครับ มันอาจจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของตำนานนะครับ ที่มาจากประเทศเดียวกันนะครับทำไมถึงต้องเป็นอินโดนีเซียนะครับ เพราะว่ามีคนเขาได้บอกมานะครับ อินโดนีเซียเติมเงินเป็นอันดับสามนะครับ เพราะฉะนั้นเลยเป็นคนที่สามนะครับ <laughs> ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ อย่าไปคิดมากอะไรนะครับ ไทยปล่อยพี่ก้าก่อนเพราะว่าไทยกระเป๋าหนาเหลือชาวบ้านเขานะครับนะ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ จากคุณโมซิโอนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับดักฮูดนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกว่านะครับ เจอคนจับแค่เดียวกับผีโปจงแล้วนะครับเนาะพอค้นหา teaser นะครับ ก็ได้ประวัติของนายโรโรกิดูตามนี้เลยนะครับนะตอนนี้พี่จะขอพูดไปเลยนะครับ นายโรคิดูนะครับเป็นเทพตามตำนานพื้นบ้านของอินโดนีเซียนะครับ เป็นที่รู้จักในนามของราชินีทะเลใต้แห่งชวานะครับ นางมักสังหารผู้คนที่ว่ายน้ำในทะเลเพื่อการสังเวยดวงวิญญาณและคอยปกปักรักษาทะเลใต้นะครับ ก็ตำนานกล่าวไว้ว่าเธอเป็นผู้สร้างความรุนแรงของคลื่นชายฝั่งทะเลนะครับ หรือว่าเธอชอบจับชายหนุ่มที่เดินอยู่ตามชายหาดไปเป็นบริวารนะครับ อันแหน่แอบสร้างฮาเร็มเลยทีเดียวนะ <laughs> ซึ่งอาจจะเป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์คลื่นใต้น้ำที่สามารถดูดคน ให้หายไปในทะเลได้นะครับ จึงได้มีการจัดเทศกาลเฉลิมฉลองตำนานราชินีแห่งทะเลใต้ในทุกปีนะครับ ก็เป็นตำนานของอินโดนีเซียนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีน้องหลายคนคิดไปหลายๆคอมเมนต์นะครับ ก็ พี่ชี้แจงให้ชัดเจนแล้วนะว่าเป็นของอินโดนีเซียนะครับ และมีสัตว์เลี้ยงก็คือโปจงนะครับที่ น่าจะใช่นะครับในตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ และสุดท้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นการ predict skill นะครับ หรือว่าการคาดเดา skill นะสำหรับใครที่คิดว่า เอ๊ะมันจะดูโหดสุดๆเหมือนพวกพยัคฆ์เมคามิโฮะหรือเปล่านะครับ แล้วมันจะมาเขย่า meta ยังไงนะครับ ก็มีคนคาดเดาไปหลายๆทางนะครับ ว่ามันอาจจะเป็นทางสายเวทนะเอามาคู่โคอี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสายสนับสนุนนะครับ ที่มาแทนโคอี้ก็เป็นไปได้นะครับ ตัวนี้พี่ขอยังไม่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแต่ทุกคนก็คาดเดาเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นสายเวทนะครับ สายเวทคือที่เป็น โลโก้สีฟ้าที่จะมายืนคู่กับโคอี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะ แต่พี่คิดว่าน่าจะต้องเป็นสำหรับทีมถึกโดยเฉพาะเลยนะครับ โอเค ในส่วนของ skill นะครับ พี่เห็นแล้วดูน่าสนใจนะเลย น่าจะลองแปลให้ฟังนะครับ ในส่วนของ passive นะครับ ก็จะบอกว่ามี Immune to Damage หก ครั้งนะครับ ก็คือ War Shield หก ครั้งนะครับ แล้วก็มี buff เพิ่ม การโจมตีแม่นยำนะครับ ให้กลุ่มที่เป็นสายเวททั้งหมดนะครับในทีมนะครับ มีการโจมตีปกติเป็น cri นะครับ แล้วก็มีการป้องกันสถานะนะครับ ให้กับตัวเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา passive นี้พี่นึกถึงตัวที่เป็นการรวมร่างนะครับ ประมาณพยัคฆ์เมคาเนาะคือมีเกราะน้อยๆนะครับ แล้วก็ตายยากๆเหมือนกับรีน่านะครับ ตัวนี้จะเป็น buff ของรีน่านะ ตัวที่เป็นอันนี้นะครับ อันนี้เป็น buff ของ เตโลนนะครับที่ที่เพิ่มค่าความแม่นยำนะครับ แต่ว่าอันนี้ให้เฉพาะที่เป็นกลุ่มสายเวทนะครับ ถือว่าเป็น passive ที่น่าสนใจนะ พี่คิดว่าเขาทำได้น่าสนใจนะครับ การมาของ passive เนี่ยน่าจะเข้าได้กับตัวที่เป็นของรีน่านะครับ ต่อไป skill หนึ่งนะครับ ไม่ได้บอก skill ล่างหรือ skill บนนะครับ เป็น skill เวทนะครับ ที่โจมตี สี่ เป้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามฮิตนะครับแหน่มีการเน้นฮิตสามครั้งด้วยนะครับ เพิ่ม cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเทรนนะครับ แล้วก็ reduce buff สอง turn นะครับ ก็คือลบ buff สอง turn นั่นเองนะครับ ต่อไป skill ที่สองนะครับ remove all debuff from ally นะครับ เขาคาดเดา skill น่าจะแทนลีน่าเลยนะตัวนี้นะครับ ก็คือลบ buff ของลีน่านั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่ม buff นะครับที่ reduce all damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill สองน่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมากจริงๆ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการ counter meta ของที่เป็นโคลอี้นะครับ จะต้องใช้ตัวที่เป็น นี่นะครับ meta ทีม speed ปัจจุบันนะครับ มีการใช้ลูลี่นะครับ เอามาตอบโต้โคลอี้นะครับทำไมถึงต้องเป็นลูลี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน
มาเต้นรำกับเรา
นะครับ นี่นะ
ชัยโย
ลูลี่นะครับ
หัวหน้าฉันเก่งใช่ไหมล่ะ
จะมี buff เพิ่มค่าเสียหายกับศัตรูทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ buff นี้นะครับ เป็น buff เดียวกับ S นะครับ ตรงนี้ โดยที่เมื่อกี้นะครับ เขาได้คาดเดา skill ไว้นะครับ อันนี้เลยนะครับ reduce all damage by สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าใจว่าเป็นการ counter buff ของลูลี่เลยนะ buff นี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับ แถมมีความสามารถในการ remove all debuff ด้วยนะครับ ถ้ามี buff นี้จริงก็น่าจะมีวงเล็บที่เป็น ถ้าเป็นลบ death นะ ก็จะ เสียเลือดไปเท่าไหร่นี่ก็ว่าไปนะ แต่ว่าพี่ว่าน่าสนใจนะครับ skill สองนะครับ ต่อไป skill Awake นะครับ Magic Damage to all enemy ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ skill นี้เนาะแต่ว่าเป็นสองฮิตนะครับห้าเป้านะครับ แล้วมีการเพิ่มเกราะเลือดนะครับอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เขาน่าจะเขียนผิดนะ ไม่น่า K นะครับ ถ้า K นี่ไอ้ตัวนี้จะเป็นหมื่นเอ้ยเป็นล้านห้านะครับ อันนี้อันนี้น่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า เค หรือว่าเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เอช พี นะครับ เกราะเป็นเพิ่มเลือดอีกอันหนึ่งพี่ว่าน่าจะสัก สองพัน นะ หนึ่งพันห้าร้อย ดูน้อยไปนะครับ แต่ว่ามันมันจะ buff หรือเปล่าก็แปลกๆนะ ถือว่า skill Awake นี้น่าจะไม่น่าสนใจนะครับ อันนี้พี่ว่า น่าจะไม่ใช่อ่ะ แต่แต่ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับนะ ถือว่าเป็นการรวมนะครับ เขาได้รวม skill ของรีน่าแล้วก็โคลอี้ไว้นะครับ คนนี้นะถ้าคาดเดานะครับ โดยที่พี่สนใจก็คืออันนี้นะครับสองอันนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นไปได้นะครับ ห้าสิบก็ถือว่าดูดีและเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เป็นการคาดเดาขำๆนะครับ แต่ว่าเมื่อมีการคาดเดา skill ประมาณนี้นะครับ เป็นไปได้ที่มันอาจจะเป็นสนับสนุนนะครับ ไม่ใช่เวทนะครับ แต่ว่าทุกคนก็เชียร์ว่ามันเป็นเวทนะ ตรงนี้เราจะต้องไปดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะ เพราะว่าส่วนนี้ก็คือการคาดเดานะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันนะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับที่เราได้พูดคุยนะครับในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับการมาของโรโรนะครับ พี่ยังเซ็งไม่หายเลยนะจริงๆนะครับ ก่อนก่อนที่ teaser จะออกนะครับ พี่กำลังรวบรวมข้อมูล แล้วก็จะพูดเกี่ยวกับการคาดเดาการมาของอัศวินพิเศษตัวใหม่นะครับที่จะมาในเดือนนี้นะกลายเป็นนะครับอีกสองชั่วโมงมาเฉยเลยนะครับ โอ้โห พี่รวบรวมข้อมูลเป็นวันเลยนะ กลายเป็นเซ็งเป็ดไปเลยทีเดียวเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ แต่ว่ายังไงมาใหม่ก็ดีนะครับนะ แต่ก็ขอแสดงความเสียใจครับกับคนที่เพิ่งเอารูบี้ไปเปิดเกลือนะครับ อย่างนี้นะครับเนาะเอาไปเปิดเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนก็ สองพัน นะครับ หนึ่งพัน ไป สองพัน ไปนะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับนะ โอเคนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปร่วมแสดงความรู้สึกนะครับ กับตัวโลโลได้ที่เพจหลักนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดก็คือภายใน สัปดาห์หน้านะครับนะตรงนี้นะครับ ก็ถ้าครบ ห้าหมื่น ไลค์ก็จะมีการแจกอัศวิน หก ดาวทางเซเบอร์นะครับ ก็พี่ก็รอของฟรีอยู่นะครับ <laughs> หก ดาวเราจะได้ด้วยกันนะครับนะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าโรโรนะครับที่เป็นราชินีแห่งท้องทะเลใต้นะครับ หรือว่าตัวที่เป็นยอดฝีมือผู้ซ่อนเร้นคนที่สามนะครับ จะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาขยับขวานตัวที่เป็น meta ใหม่หรือเปล่านะครับ เราไปลุ้นพร้อมๆกันในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่างนั้นยังไงคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ